มาพบปะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเนาะ พบปะเพื่อนๆเนาะก็จะไลฟ์ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เย็นเหมือนเดิมนะคะขอบคุณมากๆนะคะสู้ๆไปด้วยกันค่ะเป็นกำลังใจให้กันนะคะรักรัก love love ค่ะรักรัก love love ทักทายจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณคุณจิตสุภาสวัสดีครับพ้องนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะขอบคุณมากที่มาให้กำลังใจเนาะ ในห้องวิลาวันพุทธรักษานะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยเนาะก็ส่งเพื่อนทุกคนเลยค่ะ ก็พบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะคะวันธรรมดาเนาะ ก็เวลาสิบหกนะคะ ถึงบ้านแล้วจ้าอ๋อถึงบ้านแล้วเนาะ สวัสดีนะคะคุณเบิร์ตก็ตอบกับคุณแอลค่ะ ไปรับหลานไปนับไปรับนักเรียนที่โรงเรียน สวัสดีครับผม คุณเบิร์ตก็ตอบกับคุณทองสุขสวัสดีครับผมดีนะคะ สวัสดีคุณอัญญรัตน์สวัสดีคุณอัญญรัตน์ยายน้องจีน่าเนาะสวัสดีคุณอัญญรัตน์ยายน้องจีน่านะคะสวัสดีเนาะ เอ่อคุณอาลีก็ ตอบกับคุณสลินยาด้วยเนาะ คุณอาลีเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะคุณบุญแทนก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนในห้องนี้เลยเนาะก็เป็นกำลังใจให้คุณบุญแทนด้วยนะคะพรสวัสดีครับคุณแอลก็สวัสดีคุณสมพงษ์ค่ะสวัสดีเจ้าคุณสมพงษ์ทักทายเจ้าคุณแอลเนาะ คุณแอลเขาจะ แล้วก็เขาก็จะติดตามเราอะไรงี้มันก็จะมีว่าเพื่อนติดตามกี่กี่เท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยเนาะเขาก็จะมีแจ้งมาเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะคุณบุญแทนก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนในห้องนี้เลยเนาะก็เป็นกำลังใจให้คุณบุญแทนด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กัน ช่วงนี้เน็ตก็จะไม่ค่อยจะดีนะ เนาะ เป็นพลังบวกเป็นกำลังใจให้กันค่ะก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ สวัสดีคุณเบิร์ตค่ะสวัสดีนะคะทักทายจับไม้จับมือกันไปเนาะ เป็นกำลังใจให้กันและคุณคุณจรูนมากๆค่ะที่แวะเข้ามาทักทายเนาะมาให้ มาพูดคุยกันเนาะมาทักทายมา เข้ามาในห้องนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกๆ <laughs> คุณเบิร์ตก็สู้ๆเลยนะคะ คุณเบิร์ตสู้สู้ๆเยอะๆเลยนะคุณเบิร์ต สู้แบบไม่อะไรก็สวัสดีคุณเอิญเบิร์ตเบิร์ตเนาะ สวัสดีน้องปลาคุณอาลีก็สวัสดีน้องปลาสวัสดีค่ะคุณไปเนาะเพื่อนเขาก็จะไม่รู้เนาะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยค่ะคุณตาก็สวัสดีคุณปลานะคะสวัสดีค่ะ น่าเนาะ ทักทายเพิ่มพลังบวกจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณคุณยายบัวค่ะขอบคุณคุณยายบัวนิพาพรบุตรศิลเพิ่มขึ้นเนาะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณแวะมาส่งกำลังใจจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณคุณเสน่ห์เนาะที่แวะมาอ่าร่วมทัก น่าจะจี๊ดจ๊าด มากเลยค่ะ เอ่อจิ๊ดจัดหรือไม่จิ๊ดจัดมันก็อยู่ที่เราใส่พริกขี้หนูนะคะคุณแอลก็ไลฟ์หนึ่งทุ่มนะคะก็ไปเป็นกำลังใจให้คุณแอลได้เนาะคุณแอลก็ไลฟ์หนึ่งทุ่มนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้คุณแอลด้วยก็มาทักทายในบ้านได้นะคะในห้องนี้ก็วิลาวันพุทธรักษานะคะมาทักทายจับไม้จับมือเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ สวัสดีนะคะสวัสดีเพื่อนๆนะคะ ไลฟ์สดยืนยันตัวตนนะคะ ทักทายคุณจิตสุภาด้วยค่ะขอบคุณนะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีนะคะก็ไลฟ์นี้ก็ขอจบก่อนนะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสี่โมงยินเบิร์ด สวัสดีคุณเบิร์ดด้วยค่ะ คุณปาก็สวัสดีคุณ นิยาสวัสดีค่ะคุณปาก็สวัสดีคุณแอลนะคะ ไอ้คุณทองสุขสวัสดีคุณทองสุขค่ะ คุณสมพงษ์ก็ตอบกับคุณทองสุข สวัสดีค่ะกำลังจะเลิกงานฝนตกไหมคะแถวนู้น <laughs> แถวนู้นฝนตกไหมคุณคุณจรูนมากๆค่ะที่แวะเข้ามาทักทายเนาะมาให้ มาพูดคุยกันเนาะมาทักทายมา เข้ามาในห้องนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกๆสวัสดีค่ะคุณตอตุนก็ทักทายคุณบุญแทนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ สวัสดีครับ คุณบุญแทนคึมแต่ไม่ตกคุณแอลก็ตอบกับคุณแม่แม่ยุนเนาะ สวัสดีเจ้าทักทายคุณแม่ยุนเจ้าคุณแอลก็ดีค่ะ คุณนิพาพร คุณสมพงษ์ก็ทักทายคุณนิพาพรนะคะ ก็ทักทายจับไม้จับมือกันไปเนาะเป็นเพื่อน มันต้องเข้าไปในแว่นถึงจะเจอถ้าไม่ไม่เข้าไม่เจอถ้ารอรอให้ขึ้นมานี่ไม่ได้เจอเพื่อนเลยเนาะในห้องที่เราจบกัน สวัสดีคุณแก้วครับ คุณตาก็สวัสดีครับคุณแก้วนะคะคุณบุญแท้หน่อยให้มันนี่นี่แล้วก็ใช้น้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำปลาอร่อยนะมันจะเผ็ดเผ็ดเป็นแบบพริกขี้หนูมันก็จะเผ็ดนะมันก็จะไม่ไม่หวานเหมือนราดมากมานะคะก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ กำลังใจกัน เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะคุณ คุณประกายศิลป์เรื่องคุณสมพงษ์คุณสมพงษ์ก็จบแล้วเนาะ สวัสดีคุณบุญเรืองด้วย สวัสดีทักทายทุกคนรอบห้องนะคะคุณสมพงษ์เช่นกันนะคะปังๆนะคะคลิปปังๆนะคะคุณสมพงษ์ แม่ยุนเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณคุยมาให้กำลังใจ ร่วมพูดคุยกันเนาะก็ ไม่ได้ว่าจะเอานาทีเนาะเพราะว่าน่ะเราผ่านเก่าเพื่อนแบบไอ้นี่เนาะที่คุ้นเคยกันอยู่เนาะก็จะมีเพื่อนใหม่แบบบางทีเขาเห็นเราเปิดไลฟ์สดเนาะมันจะขึ้นหัวข้างบนว่ากำลังใจกันเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะอยู่ในบริษัทนี้ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ บางที เหมือนกับว่าทองสุขถ้าเกิดคุณทองสุขไม่ว่างเอ้ยแต่คุณทองสุขก็ไลฟ์ช่วงเช้าเนาะเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงอะไรประมาณเนี้ยเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงเนี่ยอยู่ในช่วงนี้นะสู้สู้แบบไม่ไม่ไม่ได้หวังผลอะไรเลย <laughs> ได้กำลังใจกลับคืนนะคะคุณเบิร์ตได้กำลังใจกลับคืน ถ้าถ้ามาอยู่เนาะ ไม่รู้ว่าเพื่อนที่เขาเขาบอกว่าไม่ให้ไปดูอ่ะมันไม่ไม่น่าจริงเนาะไม่น่าจริงทักทายทุกคนนะครับขอให้สุขสมหวังกันทุกคนนะคะก็เช่นกันนะคะคุณสมพงษ์ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณสมพงษ์ก็ สุขสมหวังคุณเบิร์ตครับ ทักทายคุณเบิร์ตเบิร์ตค่ะคุณอานุลีก็ทักทายคุณเบิร์ตเบิร์ตนะคะเนาะ <laughs> แม่รุนมากๆค่ะที่แวะเข้ามาทักทายเนาะมาให้มาพูดคุยกันเนาะมาทักทายมา เข้ามาในห้องนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกๆคุณทองสุขสวัสดีคุณตุลก็สวัสดีนะคะคุณทองสุข กันอยู่ในเนี้ยเนาะเป็นเพื่อนกันก็จะเจอกันเนาะ พูดถึงถ้าเกิด สวัสดีทุกคนรอบห้องค่ะยินดีที่ได้รู้จัก เป็นเหมือนเดิมนะคะขอบคุณมากๆนะคะสู้ๆไปด้วยกันค่ะเป็นกำลังใจให้กันนะคะรักรัก love love ค่ะรักรัก love love มันต้องเจาะเอ้ยไม่ใช่มันต้องเข้าไปดูในแว่นถึงจะ ถึงจะได้ไม่งั้นก็จะไม่ได้จะไม่ได้เจอเพื่อนทุกวันทุกวันที่เรา ทำกันจ้าน้องพาคุณตาเกษมก็สวัสดีจ้าน้องพาคุณตาเกษมเนาะ พี่ตุ่มป้าขอตัวไปก่อนนะคะได้เลยค่ะคุณปาเนาะตกไปแล้วค่ะอ๋อตกไปแล้วใช่ไหม <laughs> มันคึ้มๆเนาะที่บ้านพี่ก็คึ้มๆแต่ไม่ตก คุณอาลีเอ่อ เอ่อเมนูนี้นะเป็นปลาทูเอ่อเป็นปลาทูราดพริกกระสือนะถ้าเป็นทางภาคภาคส่วนเราก็จะเป็นเพื่อนเก่าๆเดิมๆเนาะอยู่ทุกวันเนาะมันก็จะไม่มีเพื่อนเพิ่มเนาะถ้าเกิดถ้าเกิดคนไม่ต้องการเพื่อนเพิ่ม <laughs> ก็ไม่ต้องไอ้นี่ไลฟ์คน สวัสดี คุณตาเกษมคุณนิพานิพาพรก็สวัสดีคุณตาเกษมนะคะ คุณตาเกษมก็สวัสดีพริกแดงอย่างนั้นเนาะมันจะคนละแบบกันหอมด้วยพี่อาลีคุณอาลีลองไปทำดูดิ ก็ดีใจด้วย <laughs> สวัสดี ทุกๆท่านเจ้าทักทายเจ้าคุณแอลเนาะสวัสดีนะคะ สวัสดีคุณแก้วครับ คุณตาก็สวัสดีครับคุณแก้วนะคะคุณบุญแทนฟังนะครับไม่ ไปต่ออีกนะครับขอบคุณนะคะขอบคุณคุณสมพงษ์เนาะก็ตามสบายนะคะก็ และยืนยันตัวตนเนาะคุณปริญญาน่าจะทำเกษตรนะคะ สวัสดีคุณตาเกษมค่ะสวัสดีคุณ มันต้องเข้าไปในแว่นถึงจะเจอถ้าไม่ไม่เข้าไม่เจอถ้ารอรอให้ขึ้นมานี่ไม่ได้เจอเพื่อนเลยเนาะในห้องที่เราจบกัน คุณตาเกษมก็ทักทายสวัสดีคุณแทนคุณบุญแทนด้วยนะคะคุณแอลตอบกลับคุณตาเกษมสวัสดีเจ้าคุณตาคุณแม่ยุนนะคะคุณอาลีคุณอนุลีเนาะ คือเดียวกันนะคะ คุณเอ่อคุณอานุรีพริกไทยแล้วก็รากผักชีตำตำตำแล้วไปผัดกันมันหอมอร่อย ถ้าเกิดรสชาติจะออกออกเค็มก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยนะคะให้กันเนาะเป็นพลังบวกเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เป็นพลังบวกค่ะสวัสดีคุณอานุรีสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะคุณเบิร์ดเบิร์ดคุณอนุรีนะคะ ถึงบ้านแล้วจ้า